คู่รักคู่ใหม่แต่งเติมให้โลกชื่นใจ ว่าเรา
สามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันถูกไม้เสียบมันถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่าง ชาววังไก่ย่างชาววัง มันถูกไม้เสียบ
รักแล้วรักตอบมีความหมายเพียงใด
ผมสีฟ้าผมเป็นประธานสีฟ้าขอบคุณทุกคนที่เลือกผมเป็นสีฟ้าเพราะว่าผมสีฟ้าเพราะว่าผมสีฟ้า
ผมไม่ใช่ประธานกลุ่มครับ เอา บอกทำไม อยากมาพูดกับเพื่อนๆทุกคนครับ ว่าผมรักเพื่อนๆทุกคน
กันมีแค่เธอและฉันรับรู้ได้ให้พรอันใดจาก
สามสี่ สวยเซ็กซี่จะตาย สาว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  ผู้ชายแล้ว
อ่า
ไหนมึงบอกว่ามีประชุมไหมฮะ
เป็นคู่ที่เหมาะสมกันดีแล้ว เราจะใหม่แต่เครื่องบินเราก็เก่า
นี่พวกชะนีแกเข้าไปที่ฉันทำไม
แหม อีตุ๊ดอ้วน
พี่สงสารผู้ชาย ผู้ชายคืนนี้สวดมนต์ให้ดีนะลูกนะ
น้องผู้ชายครับกลับไป
ปั๊ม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 
ก็ไม่ใช่เหรอก็ไม่ใช่ไม่ใช่
พระเอกตัวจริงต้องดูเหล็กสิครับดูเหล็กลื่นไหลไม่ติดขัด
เจ้ากล้าลองดีอย่างพวกข้าหรือยะ ดิฉันตบปากฉีกเลย
โอ้ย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 
พลังอะไร
มาอีกแล้ว
ไม่มีมาบอกกันเลยจะโชว์พลังไม่มีมาบอก อย่าเข้ามาใกล้ฉันขอร้อง ออกไปออกไป ปล่อยพลังได้แล้วเริ่มเริ่มปล่อยพลังได้แล้ว
เรเวอร์พร้อม ชาวแรกชาวแรกอะไรตั้งแต่พวกเราไม่แพ้ไม่จะหาว่า
แรดค่ะ
จะนานเพียงใดจะรักกัน
นี่คือ
มีแค่เธอและฉัน
หลังคาที่มีชื่อว่า หลังคาโอโซน Super Triple Power The Ozone Effect
คิดได้ไงวะ
คุณสมบัติของโอโซนนั้น สามารถดูดซับรังสีอุลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตสุสัตว์ชาติทั้งปวง
ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ
แปลด ตามระหว่างสหรัฐและอิรักครับ เฮ้ยเฮ้ย stop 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 stop
เฮ้ยอันนั้นของจริง
เพื่อนๆอาจจะดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะ slow ให้เพื่อนๆดูว่าเมื่อกี้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ เฮ้ย
ตึ๊ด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 
ถูก โอ้ อ่ะจบแล้ว
เฮ้ยก๊อฟ
โย่ไหม
ขอบคุณก๊อฟไหมครับ แล้ว
ชินดอตึง
ไม่ไหนครับ คือคือ
พี่ครับพี่ครับถ้าพี่ไม่ซื้อนี่ผมตีดนะครับ
คือคืออย่างนี้นะครับ
เฮดแปลว่า ศีรษะค่ะ
ครับดีครับดีครับ ดีครับ สุภาพดีครับ
กาดแปลว่า
เอาดีๆนะเอาดีๆนะเอาดีๆนะเว้ย
ค่ะ ค่ะรปภ สรุป ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อศีรษะรปภค่ะ ไม่ใช่แต่อย่างใดค่ะ ไม่ใช่นะคะทุกคนอาจจะเห็นเป็นอะไรที่แบบตาติงโหน่งมาหมวกชนิดนี้นะคะ จริงๆแล้วคุณประโยชน์มีมากมายค่ะ นะคะ ดูจากนอที่ดิฉันได้คัดสรร พลังงานค่ะ ของเรานะคะ
เอาชิบหายแล้วไม่ออก
แกะ แกะออกแล้วค่ะ มันเป็นแบบเป็นอุปกรณ์พิเศษนะคะแล้วแล้วเราก็ไปไปไปยืน
เห็นผู้ชายหล่อๆเดินมาแบบกรรมการหล่อๆอย่างเงี้ย
ผมเชิญเจ้าหน้าที่มาเอาไว้ครับ
นี่คืออุปกรณ์สุดยอดของเรานะครับ ซึ่งไม่มีกระเทยหน้าไหนที่ สามารถต้านทานอุปกรณ์นี้ได้ ครับคุณนัทเลยไม่ตรงมากแล้วครับ พร้อมไหมครับ สามสองหนึ่งยิง ยิงเลย
เวยสารพัดเวยเวยสารพัดเวยเวยสารพัดเวยเออเออเออเวยเวยสารพัดเวยเวยสารพัดเวยเวยสารพัดเวยเออเออ
การเต้นนะครับนั่นแหละครับ นั่นแหละฮะเดี๋ยวให้น้องผู้ชายด้านนี้นะฮะเข้าไปใกล้ๆน้องโป้งหน่อยครับเข้าไปใกล้ครับ แล้วหันหน้าหาโป้งครับหันหน้าหาโป้งครับเอาละครับตอนนี้เพื่อนๆครับเพื่อนๆช่วยกันร้องเพลงต่อให้กันนะฮะ ไม่ใช่เรื่องเรานะฮะ เอามันนะครับอยากตื้อตื้อ
คือใจไม่ค่อย
มันมันนะครับ
เมื่อคืนฝันว่าถูกแทง
เอาเลยอ่ะ
เอาซอยพร้อมสามสี่เอาซอยไปให้สุดซอยอย่าหยุดซอยไป บ้านน้องทางเลี้ยวซ้ายบ้านพี่ทางเลี้ยวขวาเซเว่นอยู่ทางข้างหน้าเซเว่นอยู่ทางข้างหน้าน้องผมนั่งหน้านำหน้าถูกซอย ซอยซอยให้สุดซอยอย่าหยุดสุดซอยบ้านน้องทางเลี้ยวซ้ายบ้านพี่ทางเลี้ยวขวาเซเว่นอยู่ทางข้างหน้าเซเว่นอยู่ทางข้างหน้าน้องผมนั่งหน้าถูกซอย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 
ซอยยังคนดูซอยยังเป็นตะคริว
ทันใดขอฝากใจเธอตรงนี้
ทาแป้งคนอยู่ขวามือครับ เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายเอามันเข้าไปเลย ให้น้องๆที่ได้แป้งนะครับ มาทาแป้งพี่เมย์ครับ เอาเลขอะไรครับ สามแปด สามแปด
พี่กระจายสองวงครับ
อยากโดนใช่ไหม
นกน้อยบินอยู่คู่กันร้อง
แต่อย่ามาจิกใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าตาแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไป
ขอเสียงขอเสียง พีเอ็มทูบุทูบุ
โอ้จะเรา โอ้จะเรา
อ่า สามสี่ไก่ย่างสีลงเออไก่ย่างสีลง มันกระตุกอัดตูดเออมันกระตุกอัดตูดเอออัดตูดซ้าย เออ ซ้าย ซ้าย อัดตูดซ้าย อัดตูดขวา ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่า
นกน้อยบินอยู่คู่กันร้องดีใจฟ้าเปิดเวลานี้เป็นใจขอจับมือเธอเอาไว้ โอ้โอ้ พร้อมแล้วทุกอย่างคือเธอเหนือเกินใครพิสูจน์เวลาแล้วทันใดขอฝากใจเธอตรงนี้ และฉันกับเธอ จนถึงวันนี้ จะขอเปิดตัวว่ามีคู่รักคู่ใหม่แต่งเติมให้โลกชื่นใจ ว่าเรารักกันมีทั้งคืนและวันที่ยิ่งใหญ่ จะนานเพียงใดจะรักกันมีแค่เธอและฉันรับรู้ได้ ให้พรอันใดจากฟ้าจากฝันกว้างไกล ไม่มีสุขใดเท่ารักกับเธอเรื่อยไป รักแล้วรักตอบมีความหมายเพียงใดเหมือนดังมีดอกไม้ในใจหวานฉ่ำเกินใครจะรู้ และฉันกับเธอ จนถึงวันนี้ จะขอเปิดตัวว่ามีคู่รักคู่ใหม่แต่งเติมให้โลกชื่นใจ ว่าเรารักกันมีทั้งคืนและวันที่ยิ่งใหญ่ จะนานเพียงใดจะรักกันมีแค่เธอและฉันรับรู้ได้ให้พรอันใดจากฟ้าจากฝันกว้างไกล ไม่มีสุขใดเท่ารักกับเธอเพราะเรารักกันมีทั้งคืนและวันที่ยิ่งใหญ่ จะนานเพียงใดจะรักกันมีแค่เธอและฉันรับรู้ได้ ให้พรอันใดจากฟ้าจาก